สวัสดีครับ Fox Drive Special นะครับ วันนี้นะครับมาที่งาน BangkokInternationalMotorShow นะครับ และที่สำคัญเลยเนี่ยต้องมาที่บูธนี้ครับ Toyota ประเทศไทยนะฮะวันนี้นะครับผมมีเคล็ดลับดีๆ อะไรมาฝากนะครับสำหรับคนที่ใช้รถ Toyota อยู่นะฮะและก็อยากจะ trade in อยากจะขายรถตัวเองให้ได้ราคานะครับบอกเลยว่าอยากจะมีโปรแกรมหนึ่งที่อยากจะแนะนำมากๆ นั่นก็คือ Toyota SURE นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูเลยว่ามันน่าสนใจประมาณไหนนะครับว่าการที่คุณจะ trade in รถคุณเนี่ยเพื่อที่จะซื้อรถคันใหม่ หรือจะซื้อรถมือ 2 ของ Toyota SURE นะครับมีความยืดหยุ่นมากแล้วก็เรียกว่าจริงใจต่อผู้บริโภคจริงๆ ตามมาเลยครับ นี่เลยครับ ที่อยากจะแนะนำนะครับบริการ Toyota SURE นะครับวันนี้เราต้องการเอารถเก่ามา trade in หรืออะไรก็ตามนะครับ มารับบริการได้เลยที่นี่นะครับเห็นบอกเลยว่าโอ้โหน่าสนใจมากๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนใจนะครับรถ Toyota นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยอยากจะ
ค่ะ
trade รถคันเก่าออกก่อนเนี่ยฮะเห็นบอกว่ามีบริการแบบนี้ด้วย
ใช่ค่ะ ของเรานะคะ ก็คือลูกค้าสามารถนำรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะมาประเมินราคากับเราได้ค่ะเพราะว่าเราจะมีเจ้าหน้าที่นะคะอ่าคอยดูรถให้ค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ให้ราคาด้วยค่ะ
อ๋อ
ใช่
real time วันนี้เลย
ใช่ค่ะ
ที่ลานจอดรถได้เลยโอ้โหว้าวจริงๆอันนี้ครับกุญแจ
ได้เลยค่ะใช่ ได้ค่ะ
ครับ
เมื่อลูกค้าทำการประเมินรถกับเราแล้วนะคะลูกค้าจะได้
ครับ
voucher ค่ะ เป็นตั๋วหนังนะคะ 2 ใบ
ขอก่อนเลยได้ไหมครับ
ได้ดูได้เลยค่ะใช่
แล้วถ้าผมไม่ขายล่ะครับ
ถ้าไม่ขายก็ได้เหมือนกันค่ะณวันนี้ แต่ถ้าลูกค้าได้อ่าทำการขายกับเราค่ะ ลูกค้าจะได้อุปกรณ์เติมลมแบบดิจิทัลอะค่ะ
อ๋อผมคิดว่าอัปเกรดเป็นจากพรีเมียมเป็น Platinum Seat
อ๋อไม่ค่ะ
อ๋อได้แค่ Premium Seat นะฮะอย่างนี้ผมขอก่อนเลยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวลงไปดูรถผมกันนิดนึง
ใช่ค่ะ ได้ ได้เลยค่ะได้ค่ะ
ได้นะฮะอ่ะก่อนลงไปดูรถผมมีอะไรจะเสริมไหมครับ
อาได้ค่ะ
ก็รถของเราค่ะ
สักครู่ค่ะ
ครับ
ต้องบอกนิดหนึ่งว่ารถของเราจะเป็นรถใช้แล้วเนี่ย แต่ว่าเรา เราจะเป็นรถใช้แล้วที่รับประกันคุณภาพนะคะ หรือเราจะเรียกว่า Sure Certified by Toyota นะคะ ก็คือว่ามัน
อ๋อ
มันเป็นมาตรฐานในการ เอ่อ ตรวจหรือผ่านการรับรองคุณภาพจากของทางบริษัท Toyota Motor เราเอง
อ๋อครับอันนี้หมายถึงว่าจะ
ค่ะ ซึ่งเราก็
offer ผมในกรณีว่าอยากได้รถ used car ที่
อาใช่
ได้รับการ certify จาก Toyota
ถูกต้องค่ะ
อ๋อที่ผ่านแถวบ้านที่เขาเรียกว่า T-Sure ปะ
ถูกต้องค่ะ T-Sure ค่ะ
อ๋อ ครับ
ค่ะ
อ๋อตอนแรกผมคิดว่า Toyota สุรี
ไม่ใช่ ไม่ใช่
อ๋อไม่ไม่ไม่มีคนอ่านแบบนั้น
อีกนิดหนึ่ง อีกนิดหนึ่งนะ
Toyota สุรีแบบนั้น
ขอชัวร์ค่ะ ขอชัวร์ไม่ไม่สุรีค่ะ
อ่าชัวร์ครับ โอเค Toyota SURE อ่าต่อครับยังไงต่อนะ
ค่ะ ค่ะ ก็ ก็อย่างที่บอกค่ะว่า ชัวร์ของเรา อย่างเงี้ยค่ะ มีอยู่ 3 ประเภทนะคะ
ครับ
คุณสมบัติก็จะแตกต่างกัน
อ๋อครับผม ครับ
นะคะ ก็จะมี Sure Certified ที่เป็น 5 ปี 12 ปีนะคะ แล้วก็ Certified Gold นะคะรถที่เข้ามาของเราอะค่ะ
โอ้
ไม่ว่าจะมาจาก Trade in เอง หรือว่าจะมาจากแหล่งไหนก็แล้วแต่ค่ะรถเนี่ยจะมีสภาพที่ค่อนข้างดีนะคะแล้วรถเนี่ยถูกผ่านการตรวจ
ครับ อ๋อครับ
280 จุด ตามมาตรฐานของ
โอ้โฮ
Toyota ของเรานะคะแล้วก็
ตรวจเยอะตรวจแยะเลย
ตรวจเยอะตรวจแยะ ตรวจถี่มากค่ะ
โอ้โฮเหมือนตรวจสุขภาพเลยคนอายุ60 อัป
ตรวจสุขภาพ ค่ะ ก็เรา เราเสร็จหลังจากตรวจแล้วเนี่ย เขาก็จะถูกจัดว่าเขาจะเป็นเอ่อ
ครับ
5 ปี รถ 5 ปี Certified 5 ปี Certified 12 ปี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะได้สิทธิประโยชน์ แล้วก็ประกัน
มากมาย
มากมายแบบนี้
อืม เรียกว่าซื้อรถมือสองอุ่นใจต้อง
ค่ะ
Toyota SURE
ถูกต้องค่ะ ก็ยังมีรับประกันให้อยู่เหมือนกัน
ประมาณนั้น ว้าวเป็นทางเลือกให้ผมเลยนะเนี่ยกะจะถอยรถป้ายแดงซะหน่อย
ค่ะที่ถูก ใช่
สงสัยจะสนใจมือสองแล้วล่ะ
ก็แวะเวียนมาค่ะก็สามารถดูที่ในเว็บไซต์เราได้
ได้เลย
เพราะว่ามีรถคุณภาพดีเยอะมากในเว็บไซต์เรา
ครับ โอ้โฮดีเลยครับโอ้โฮวันนี้มาทางเลือกหลากหลายมากเลย
ค่ะ
ตอนแรกกะจะมาถอย Alphard เสียหน่อย อย่างงี้คงต้องไปเอา อ่า Hiace เสียแล้วล่ะ มีไหมรถตู้
มี
Hiace รุ่นแรก
มีค่ะมี ค่ะรุ่นแรก
โอ้สนใจเลย ไปเลยครับ ไป
ไปค่ะ
ได้
ไปเลยครับครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับแฟนๆ Toyota นะครับ ผมบอกเลยนะครับ รีบมาเลยนะฮะที่งาน Bangkok International Motor Show นะครับ บอกเลยเลยว่าโหจัดเต็มจริงๆ แคมเปญดีๆ แล้วก็อย่าลืมครับ โปรแกรมดีๆ ของ Toyota SURE ที่มาฝากกันนะฮะตั้งแต่วันนี้ครับ 26 มีนาคมนะครับ จนถึงนะครับ 6 เมษายน 2568 นี้ครับ ที่งาน Bangkok International Motor Show ครับ